สวัสดีครับ กับผมนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เมืองจันทบุรีเป็นเมืองแห่งผลไม้ เรามีผลไม้ที่ส่งออกขายอย่างต่างประเทศและบริโภคภายในประเทศมากมายครับ ตั้งแต่ทุเรียน เงาะ มังคุด ลำไย กล้วยไข่ ลองกอง และสละ วันนี้กำลังมีงานสุดยอดของดีเมืองจันทร์มหัศจรรย์ทุเรียนโลก ผมจะพาท่านไปเลือกซื้อผลไม้อย่างจุใจ และรับรองครับ ถ้าท่านติดตามดูให้ดีจะมีช็อตเด็ดให้ท่านได้ชม และหัวเราะแน่นอนครับ เชิญครับ
ในทุกๆปีนะครับที่จังหวัดจันทบุรีครับจะมีงานใหญ่ประจำปีที่ทุกคนได้มานี่ต้อง ได้ความหวานกลับไปครับแต่ไม่ใช่ว่าเป็นเบาหวานนะครับ <laughs> นี่ครับแต่เป็นความหวานจากผลไม้ครับซึ่งนี่ก็คืองานเทศกาลผลไม้ของดีเมืองจันทร์มหัศจรรย์ทุเรียนโลกครับโอ้โห ซึ่งเขาก็จะจัดกันในช่วงต้นเดือนมิถุนายนของทุกปีครับซึ่งชื่องานก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นงานผลไม้ครับซึ่งวันนี้ครับท่านผู้ว่าก็เลยมอบหมายให้รองผู้ว่าสมหมายนะครับพาแฟนๆรายการไปดูผลไม้หวานๆกันครับนี่ครับที่งานนี้แหละครับ
ครับในปี 2557 ปีนี้เราใช้ชื่องานว่าสุดยอดของดีเมืองจันทร์มหัศจรรย์ทุเรียนโลก เนื่องจากว่าจังหวัดจันทบุรีเราเนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่ามีผลไม้มากที่สุด นะในประเทศ
แค่ชื่องานนี่ก็สะดุดหูกันแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับแต่ผมแล้วก็ ติดอกติดใจกับคำว่ามหัศจรรย์ทุเรียนโลกครับนี่คำนี้แหละครับไม่รู้ว่าจังหวัดจันทบุรีจะส่งทุเรียนไปทั่วโลกเลยหรือเปล่าล่ะครับ
ทุเรียนอย่างเดียวเนี่ยตกประมาณ 200,000 กว่าตันต่อปี แล้วก็เรามีการส่งออกผลไม้ไปขายยังต่างประเทศเป็นรายได้เข้าจังหวัดปีหนึ่งเกือบ 30,000 ล้านบาท
นี่แค่ทุเรียนอย่างเดียวนะครับแหม30,000 กว่าล้านบาทครับโอ้โหอะไรจะเยอะแยะขนาดนี้ครับนี่แสดงว่าทุเรียนจังหวัดจันทบุรีนี่ต้องเจ๋งจริงๆครับแหมแต่จะเจ๋งขนาดไหนท่านรองผู้ว่าช่วยแนะนำหน่อยสิครับ
ทุเรียนนะครับเมื่อก่อนก็เป็นพันธุ์พื้นเมืองหลากหลายเลยพอมาอยู่จันทบุรีก็มีการนำพันธุ์นู้นผสมพันธุ์นี้เยอะแยะหมดนะครับแล้วก็เรียกชื่อแตกต่างกันไป ปัจจุบันพันธุ์ที่โด่งดังคงทราบนะครับมีพันธุ์นวลทองจันทร์นวลทองจันทร์ก็เป็นพันธุ์ที่ผสมกับพวงมณีที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองเดิมผสมกับพันธุ์หมอนทองที่เป็นพันธุ์ยอดนิยมก็จะได้รสชาติของพวงมณีกับความหนาเนื้อของหมอนทองก็ทำให้เป็นข้อดีสองอย่างมานะทำให้ผลไม้นวลทองจันทร์ตอนนี้เป็นที่ถูกอกถูกใจ
แม่อร่อยหรือไม่อร่อยก็ดูจากหน้าของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนนี้สิครับไม่กินคนเดียวหมดเป็นลูกๆอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
โอ้กินเยอะนี่นู่นกินคนเดียว อร่อยอร่อย
แต่นอกจากจะมีทุเรียนอร่อยๆหอมหวานแล้วนะครับเรื่องของผลไม้ชนิดอื่นๆอย่างเงาะมังคุดสละก็ไม่แพ้ทุเรียนเหมือนกันนะครับ
เงาะเมืองจันทบุรีเนี่ย มีอยู่2ชนิดที่สำคัญนะครับคือเงาะดั้งเดิมเนี่ยเรียกเงาะพันธุ์สีชมพูสังเกตดูนะสีผิวจะเป็นออกสีแดงชมพู นะครับล้วนเลย ส่วนที่ผมถืออยู่2ลูกนี้เป็นเงาะพันธุ์โรงเรียนนะครับเป็นพันธุ์ที่มาจาก ถิ่นอื่นจังหวัดอื่นแล้วมาปลูกดีอยู่ที่จันทบุรีความแตกต่างเงาะสีชมพูเนี่ย จะมี ความหวานนะครับแล้วก็มีน้ำนะมีน้ำมากกว่าส่วนเงาะโรงเรียนเนี่ยจะหวานกรอบนะแล้วก็แห้ง นะโดยรวมแล้วก็แล้วแต่คนชอบครับสำหรับมังคุดเมืองจันทร์เนี่ยสังเกตง่ายมังคุดเมืองจันทร์จะลูกโต นะถ้าเป็นมังคุดจังหวัดอื่นเนี่ย ที่ฝนน้อยเนี่ยนะลูกจะออกเล็กกว่านี้แล้วก็มังคุดจะมีอยู่2พวกนะอันนี้เรียกผิวมันอันนี้เรียกผิวกาก เวลาคนซื้อชอบผิวมันแต่จริงๆถ้าชาวสวนทานเองจะใช้ผิวกาก นะเพราะว่าผิวกากเนี่ยอร่อยเป็นธรรมชาติส่วนขวามือนี่เป็นสละพันธุ์สุมาลี ในส่วนของสละเนี่ยเรามีอยู่2,000สละเนินวงกับสละพันธุ์สุมาลี ร้านนี้ขายพันธุ์สุมาลีนะ พันธุ์สุมาลีนี่จะมีรสหวาน นะครับมีรสหวาน
นอกจากจะได้ชิมผลไม้สดๆหวานๆกันแล้วครับภายในงานนี่ก็บอกได้คำเดียวว่ามันมันแบบหยดติ๊งๆเลยครับเพราะกิจกรรมนี่ยาวเป็นหางว่าวเลยล่ะครับ
นอกจากนั้นในระหว่างวันนะก็จะมีชั่วโมงที่กินฟรี นะชาวสวนคัดผลไม้ที่ดีๆมาให้เรา2ช่วงเวลานะช่วงเช้าประมาณ1ชั่วโมงช่วงบ่ายประมาณ1ชั่วโมงพี่น้องใครที่ผ่านมาเนี่ยนะต้องการร่วมสนุกนะครับก็กินฟรีได้ผลไม้ทุกชนิดที่เราเตรียมมา
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกิจกรรมแรกกับการกินผลไม้กันแบบฟรีๆแบบนี้ดีกว่าครับ <laughs> นี่ มีนะครับที่งานนี้พี่ๆน้องๆที่มาเที่ยวงานนี้จะพลาดหยิบกันคนละผล2ผลแบบนี้แหละครับ ถึงจะเป็นการแข่งขันกินผลไม้นี่ก็ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็แหมไม่ยอมกันเลยละครับแต่คุณผู้ชมดูภาพกันเอาเองละครับนี่ครับว่าใครกันน่าจะเป็นคนกินเยอะที่สุดครับ เป็นไงล่ะครับนี่ครับแต่ละคนนี่สงสัยจะอิ่มผลไม้ไปอีกนานนะครับโอ้โหและอีกไฮไลท์หนึ่งครับที่คนมาเที่ยวงานนี้ก็จะต้องมาถ่ายรูปกับการประกวดแพรผลไม้ที่คัดสรรประดับประดาด้วยผลไม้จากทุกอำเภอครับมาประกวดกันในงานนี้โดยเฉพาะนี่เลยล่ะครับ
แพที่ประดับนี่จะมีผลไม้ทุกชนิดเลยนะไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะมังคุด มีครบนะครับในการประกวดคณะกรรมการได้ตัดสินให้แพของสาธารณสุขเนี่ยนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ1ของปี 2557 ปีนี้ครับ
แต่มาเที่ยวเทศกาลผลไม้นี่ไม่มาถึงสวนผลไม้มันก็ดูเหมือนมาไม่ถึงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ว่าก็ขอแนะนำสวนผลไม้น้องใหม่ล่าสุดของจังหวัดจันทบุรีที่เจ้าของสวนนี่การันตีว่าสดหวานทุกลูกครับนั่นก็คือสวน KP Garden นะครับนี่ครับสวนผลไม้แบบบุฟเฟ่ครับนี่แหละครับ คุณผู้ชมดูเอาเองสิครับแหมผลไม้ที่นี่สดกันขนาดไหนครับแหมไหนๆก็มาถึงสวนกันทั้งทีครับท่านรองผู้ว่าก็มีเหลือจะพลาดครับนั่นไงครับว่าแล้วก็ถือไม้สอยผลไม้ไปเก็บผลไม้มาแล้วล่ะครับ
ผิวกากเนี่ยความจริงเป็นของดีนะ ออกมาเราจะเห็นว่าเนื้อขาวนะครับไม่มีแก้วไม่มีอะไรนะครับแต่สวนนี้คุณภาพดีมากนะดีหมดเลยทุกลูกเลย
ใครที่สนใจจะไปท่องเที่ยว KP Garden ก็สามารถไปกันได้ทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับแถมอยู่ห่างจากตัวเมืองเพียงไม่ถึง10 กิโลเมตรครับพอมาถึงก็เพียงแค่หยิบไม้สอยไปนะครับแหมแล้วก็สอยกินกันตามต้นได้เลยครับอยากจะกินเท่าไหร่ก็แล้วแต่ท้องจะจุไหวนะครับนี่ส่วนใครที่อยากจะช้อปปิ้งแหล่งผลไม้สดๆกับงานอย่างนี้นะครับนี่ก็ต้องรอช่วงเดือนมิถุนาปีหน้ากันเลยล่ะครับและสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณโรงแรม KP Grand จันทบุรีครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่พักสวยๆให้สำหรับทีมงานได้พักผ่อนกันอย่างสบายด้วยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากพาท่านผู้ชมไปซื้อผลไม้ของดีเมืองจันทร์อย่างจุใจแล้ว แต่ปีนี้งานผลไม้ของเราหมดลงแล้วนะครับ ท่านจะมาก็คงไม่ทันแล้ว ผมรับประกันครับ ปีหน้าเราจะจัดงานเมืองผลไม้ให้ยิ่งใหญ่อลังการ โดยทางจังหวัดกับผมนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าการจังหวัดจันทบุรี ร่วมกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ท่านธนพลกิจการ เราจะจัดงานมหกรรมผลไม้ให้ยิ่งใหญ่ตระการตา ขอรับประกันคุณภาพครับ วันนี้ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมในวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ